นี่ครับ นี่ใส่น้ำพริกกะปิพร้อมครับพี่น้อง แล้วก็ผักแกล้มพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้จิ้งหรีดพี่น้องเอ้ยได้จิ้งหรีดมาทอดครับ อืม ทอดกรอบพี่น้อง นี่ครับ ทอดจิ้งหรีด กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จิ้งหรีดก็ไป น้ำพริกกะปิครับ ทอดกรอบแล้วทุกคนนะ ครับ กรอบเริ่มได้ที่แล้วครับ มาครับทุกคนครับหลังเดียวทอด กรอบแล้วครับ นี่ใส่ใบมะกรูดก่อนพี่น้อง ใส่รสดีลงไปครับ เพิ่มความนัวครับ อืม เขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ครับ เพิ่มรสชาติครับ อืม กลมกล่อม ชิมดูครับ อืม เสร็จเรียบร้อยครับ มาครับทุกคนอืมหลายอย่างพี่น้องมาครับกินข้าวครับเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย มาข้าวเจ้าแล้วพี่น้องนี่ครับ ข้าวเจ้า แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวชิมนี่ก่อนครับ ทอดจิ้งหรีดพี่น้องคำใหญ่ๆครับ ครับ อืม ครับครับ เดี๋ยวเนาะ อืม จิ้งหรีดทอดกรอบๆครับครับ อืม เป็นผักลวกแล้วพี่น้องเนี่ย อืม สวัสดีครับมาแล้วครับทุกคนครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆครับ กินหลายอย่างพี่น้องเอ้ยวันนี้ แซ่บๆนำกันครับวันนี้ ปลาทูตัวใหญ่ครับ โอ้กินกับน้ำพริกกะปิเข้าท่าดีครับพี่น้อง ผักลวกครับ ผักขาวอ่อนดี อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม ครับ แตงอ่อน จิ้งหรีดกรอบเยอะ